สวัสดีครับทุกคนวิธีการติดตั้ง LINE Official หรือว่า LINE OA เราก็เข้าไปที่ App Store หรือว่า Play Store ของเครื่องเราหาคำว่า LINE Official แล้วก็ติดตั้งนะครับ เมื่อเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็กดเปิดเข้าไป ตัวนี้เราสามารถที่จะลงทะเบียนด้วย ไอ ดี ใหม่ หรือว่าลงทะเบียนด้วย LINE ไอ ดี เดิมของเราที่เราใช้อยู่เป็นประจำวันนี้อ้อมก็จะเลือกใช้สำหรับคนที่มี LINE อยู่แล้วนะก็เข้าด้วยระบบ LINE เลยครับ ตรงนี้เราก็เข้าสู่ระบบก็คือเข้าจากตัว LINE ไอ ดี ของเราที่เราใช้งานอยู่ประจำประจำนั่นแหละกดอนุญาตครับ มาถึงตรงนี้นะเราก็กดเลือกตรงคำว่าสร้างบัญชีค่ะโปรดยืนยันผ่าน เอส เอ็ม เอส เข้าสู่ LINE หมายเลขโทรศัพท์ที่เราใช้อันนี้มันก็เป็นแบบ security นิดนึง เราก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ที่เราลงทะเบียน LINE ไว้นะ เมื่อเราใส่เรียบร้อยแล้วก็กลับไปที่บริการสร้างบัญชี ชื่อบัญชีเราจะตั้งเป็นชื่ออะไรก็ได้ อย่างของอ้อมเองอ้อมจะสร้างเป็นชื่ออ้อม Pay Next Extra ใส่อีเมลนะ แล้วก็แล้วก็เลือกบริการธุรกิจประเภทหลักอะไรอย่างเงี้ยแต่กลุ่มของอ้อมมันเป็นธุรกิจเกี่ยวกับบริการนะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของโฆษณาการตลาดก็กดถัดไป มาที่หน้านี้กดสร้างบัญชีอ่ะถัดไปยอมรับไป มาตั้งค่ากันเถอะเราก็กดเริ่มต้น เขาถามว่าเราจะตอบแชทด้วยตนเอง หรือว่าจะใช้บริการแบบตอบกลับอัตโนมัติ ตรงนี้นะแล้วแต่ทุกคนเลยว่าจะตั้งค่าแบบไหนหรือยังไง แต่อ้อมจะข้ามขั้นตอนนี้ไปก่อนนะ ส่วนตรงนี้ก็ใส่รูปโปรไฟล์ของเรานะ ใครจะใส่ก็ใส่ได้เลยนะ รูปนี้นะ แต่อ้อมยังไม่ใส่ ข้ามไป อันนี้ก็เริ่มใช้งานได้เลยยินดีต้อนรับ ตึกตึกอ้อม Pay Next Extra กดถัดไปนะเพิ่มเพื่อนใหม่ไหมนะ ก็ยังไม่เพิ่มนะ ไปหน้าหลักก่อน เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้อ้อมก็จะได้ LINE ตัว LINE Official ของตัวเองแล้วนะครับ ก็คือ LINE OA ของตัวเองเวลาที่อ้อมเอาไปโพสต์ลงในโซเชียลต่างๆ หรือเอาไปแจกให้กับลูกค้า เราอยากจะทราบว่า LINE แอดอะไรทุกคนเห็นไหมนี่แอดนี่คือ LINE แอดนะ อันนี้คือ LINE แอดของทุกๆคนจะขึ้นตรงนี้นะเราเวลาเราให้ลูกค้าไปไปแอดแอดไลน์นะครับ มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะ